สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการกล้วยหอมกับกูรูค่ะ วันนี้นะคะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันค่ะ อนุภาสิริรวงนะคะ มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ เราก็กลับมาพบกันนะคะ ในวันจันทร์ที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ ซึ่งภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้ทั้งวันนะคะ ตลอดทั้งวันนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าตลาดหุ้นไทยก็ค่อนข้างที่จะแกว่งตัวอยู่ในแดนลบซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ แต่ว่าก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบภายในกรอบที่แคบๆนะคะ โดยตลาดหุ้นไทยนะคะ วันนี้ก็พักตัวจะเรียกว่าพักตัวนะคะ อย่างที่อาจารย์ณัฐวุฒิได้บอกเราไปได้คอมเมนต์ไปในรายการเมื่อศุกร์ที่แล้วนะคะ ว่าวันจันทร์นี้ตลาดหุ้นไทยก็น่าจะพักตัวนั่นเองนะคะ ก็พักตัวเพื่อรอในเรื่องของปัจจัยสนับสนุนใหม่ๆนะคะ ที่จะเข้ามานะคะ ทั้งในเรื่องของการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการที่จะมี มติจากสบคนะคะว่าจะมีการเปิดเมืองหรือไม่นะคะ ก็ต้องรอการติดตามการประชุมชุดใหญ่นะคะ ในวันที่ 19 มีนาคมนี้นั่นเองนะคะ ก็เป็นปัจจัยที่น่าติดตามทั้ง2ปัจจัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยภายในแล้วก็ปัจจัยภายนอกประเทศของเราค่ะ ประกอบกับในเรื่องของสถานการณ์โควิด-19 นะคะ ในประเทศค่ะ ก็ รู้สึกว่าจะมีความในเรื่องของความกังวลนะคะ ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ในช่วงตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ หลังจากที่มีผู้ป่วยรายใหม่ค่ะ เร่งตัวขึ้นมาบ้างนะคะ ซึ่งสร้าง sentiment เชิงลบต่อดัชนีค่ะ โดยล่าสุดนะคะทางกรุงเทพมหานครค่ะ คุณผู้ชมคะ ก็ได้มีการปิดตลาดย่านบางแคทั้ง 6 แห่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดสิริเศรษฐนนท์นะคะ หรือว่าแสงฟ้าเก่าค่ะ ตลาดศูนย์การค้าบางแค ตลาดกิตติ ตลาดพาสม ตลาดใหม่บางแค แล้วก็ตลาดวันเดอร์ค่ะ เป็นเวลา 3 วันนะคะ ก็คือ 16-18 มีนาคมนี้ค่ะ จากนั้นก็จะประเมินผลการตรวจเชิงรุกกลุ่มเสี่ยงนะคะ หากพบว่ามีผู้ติดเชื้อจำนวนมากก็จะพิจารณาขยายวันปิดต่อไปนะคะ ส่วนในเรื่องของวัคซีน แอสตราเซเนกานะคะ ที่สร้างความกังวล ไปเมื่อปลายสุดสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของในเรื่องของความปลอดภัยของวัคซีนป้องกันโควิด-19 ของ แอสตราเซเนกาค่ะ จากกรณีที่หลายฝ่ายมีความกังวลถึงความเชื่อมโยงระหว่างวัคซีนโควิด-19 ของ แอสตราเซเนกากับภาวะลิ่มเลือดอุดตันนั้นนะคะ แอสตราเซเนกาก็ได้ออกมายืนยันค่ะล่าสุดนะคะว่าความปลอดภัยของวัคซีนป้องกันโควิด-19 ของ แอสตราเซเนกาซึ่งสามารถอ้างอิงได้จากข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นะคะ และยืนยันว่า แอสตราเซเนกาให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นอันดับแรกค่ะ โดยบริษัทก็ยังคงดำเนินการตรวจสอบและก็ติดตามผลด้านความปลอดภัยของวัคซีนอย่างต่อเนื่องนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นปัจจัย ในรอบวันนี้นะคะที่เกิดขึ้นในวันนี้นั่นเองค่ะเดี๋ยวขออนุญาตสรุปภาวะตลาดให้คุณผู้ชมนะคะได้รับทราบกันสักเล็กน้อยนะคะว่าวันนี้นั้นตลาดหุ้นไทยปิดอยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะคะ ค่ะวันนี้นะคะดัชนีตลาดหุ้นไทยก็ปิดอยู่ที่ระดับ 1,565.73 จุดค่ะลดลง 2.46 จุดนะคะหรือว่าคิดเป็น 0.16% ค่ะมีมูลค่าการซื้อขายนะคะอยู่ที่ 72,811.15 ล้านบาทค่ะ ส่วน 5 อันดับหลักทรัพย์ที่ซื้อขายสูงสุดวันนี้นะคะมีมูลค่าสูงสุดก็คืออันดับแรกนะคะหุ้นปตท.ค่ะวันนี้ปิด 41 บาท 25 สตางค์นะคะลดลง 0.50 บาทหรือว่าคิดเป็น 1.20% ค่ะมีมูลค่าแล้วก็มี volume trade นะคะอยู่ที่ 3,300 กว่าล้านบาทค่ะแล้วก็ตามมาด้วย STA นะคะวันนี้ปิด 48 บาท 25 สตางค์ค่ะเพิ่มขึ้น 2.75 บาทหรือ 6.04% ค่ะด้วย volume trade นะคะ 2,300 กว่าล้านบาทค่ะ อันดับที่ 3 ก็คือ KBank นะคะปิด 145 บาท 50 สตางค์ค่ะลดลง 1.50 บาทหรือว่า 1.02% ค่ะมีมูลค่าการซื้อขาย 1,817 ล้านบาทค่ะ อันดับที่ 4 นะคะก็คือหุ้น IVL ค่ะวันนี้ปิด 46 บาท 25 สตางค์นะคะลดลง 0.75 บาทหรือ 1.60% ค่ะด้วยมูลค่าการซื้อขาย 1,630 ล้านบาทค่ะแล้วก็อันดับที่ 5 นะคะหุ้น CBG ค่ะปิด 136 บาทนะคะลดลง 5.50 บาทหรือ 3.89% ค่ะมีมูลค่าการซื้อขาย 1,472.48 ล้านบาทค่ะ นี่ก็คือ 5 หลักทรัพย์นะคะที่ซื้อขายสูงสุดประจำวันที่ 15 นี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปนะคะพูดคุยกับอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์ค่ะจากบริษัทหลักทรัพย์ต้นธารคอร์ปอเรชั่นนะคะซึ่งเป็นกูรูประจำรายการของเรานะคะมาวิเคราะห์มามองตลาดหุ้นไทยวันนี้แล้วก็ทิศทางวันพรุ่งนี้ค่ะว่าอาจารย์นั้นมีความคิดเห็นอย่างไรค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะรอสักครู่ค่ะ เอาละค่ะอาจารย์อาจจะติดภารกิจบางอย่างนะคะ